หนังเรื่องนี้ถ่ายทำปี 2529 โรงพยาบาลศิริราช สถานีรถไฟบางกอกน้อย นี่ถ่ายมาแล้วก็จะเห็น มุมบนของ โรงหนังศาลาเฉลิมไทยที่ปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับ นี่คือไตเติ้ลหนังเรื่องลุยอันตรายที่ออกฉายในปี 2530 แต่ว่าหนังถ่ายทำในช่วงปลายปี 2529 จากไตเติ้ลนี่ถ่ายทัศนียภาพ ทั่วๆไปในมุมกว้างของกรุงเทพมหานครหลายแห่งนะครับ สำหรับคนที่ชอบดูภาพเก่าในอดีตนะครับของกรุงเทพมหานคร ก็คงจะดูสมใจแหละครับเพราะว่านี่คือ ภาพที่ เมื่อประมาณ 38-39 ปีนะครับ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แล้วหนังเขาก็จะเขียนบอกว่า ไปถ่ายทำที่ไหนบ้างนะครับซึ่งวันนี้ผมจะคัดมาให้ดู เอาเฉพาะภาพที่เห็นชัดๆเลยนะครับว่าเป็นสถานที่นั้นๆ ก็ประมาณสัก10 นาทีนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ที่ท้องสนามหลวงด้านหลังเป็น วัดพระแก้วนะครับวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ภาพสวยดีนะครับแต่ว่าภาพที่มาจากเทปวิดีโอนี่ ค่อนข้างจะเบลอหน่อยนะครับนี่ถ้าเป็นภาพที่เราได้จากฟิล์มหนังจริงๆ เอามาทำใหม่นี่จะสวยนะครับจะเห็นทัศนียภาพ รถยนต์ต่างๆกำลังวิ่งขึ้น สะพานพุทธนะครับนี่ครับสะพานพุทธ ก็หลายเรื่องนะครับที่ถ่ายทำให้เห็นสะพานพุทธนะครับ ถ้าเป็นหนังไทยก็จะใช้วิธีถ่ายโลเคชั่นกว้างๆมีหนังจีนเรื่องหนึ่งที่ผมเพิ่งโพสต์ไปนะครับ มายิงกันบนสะพานพุทธนี่แหละครับ แม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ด้านล่าง นี่ครับหนังเขาก็ บอกชื่อบอก ผู้กำกับ มาตามระเบียบนะครับไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะ หมดฉากไตเติ้ลนี่มาที่ พระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับลานพระรูปทรงม้า ล้างพิมพ์ฟิล์มที่สยามพัฒนา ป้อมเพชร แล้วก็สุรพลวรชื่น เป็นผู้กำกับการแสดงนะครับ หนังเรื่องนี้เข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ 4 เดือนเมษายน ปี 2530 พระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ ประไพสรหงษ์เป็นผู้อำนวยการสร้าง แล้วก็ คุณสุรพลอุระชื่นเป็นผู้กำกับการแสดง CK Production นะครับ เดี๋ยวจะเริ่มไล่ไปเลยนะครับนี่ย้อนกลับมาตรงนี้ครับโรงพยาบาลศิริราช แล้วก็สถานีรถไฟ ธนบุรี ใกล้ๆโรงพยาบาลตอนนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ มาที่แรกนะครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นห้างที่ห้างมาบุญครองนะครับ เพราะว่าในป้ายชื่อนี่เขียนขอบคุณห้างอยู่3ห้าง แต่ว่าห้างที่มีบันไดเลื่อนแล้วก็หลายๆชั้นแบบนี้ น่าจะเป็นที่มาบุญครอง นะครับ แล้วก็มีอีกข้างๆที่เขาถ่ายห้างหนึ่งใกล้มาบุญครองด้วยนะครับนี่ครับดูครับสูงขนาดนี้ แล้วก็ไปที่ เครื่องเล่นนะครับ ซึ่งจริงๆในยุคปี 2530 2529 นั้นมีหลายแห่งที่คล้ายกันนะครับ บางทีเห็นแค่นี้ก็นึกว่าเป็น แดนเนรมิตนะครับนี่ครับคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าในป้ายขอบคุณนี่ไม่มีชื่อแดนเนรมิตนะครับมีชื่อเดียวคือที่ สวนสยามครับ นี่ครับแบบนี้แดนเนรมิตก็มี แต่ว่า ป้ายชื่อที่ ขอบคุณสถานที่ไว้ เห็นสวนสยามที่เดียวนะครับ สวนสยามนี่มีไฟบังคับ เวลาถ่ายนะครับจะต้องถ่ายให้เห็นที่เขาเล่นสกีสูงๆลงมานะครับแต่ว่าเรื่องนี้ ไม่มีครับ ไม่มีไฟบังคับ เปลี่ยนให้เห็นที่นี่คุณโรมนะครับให้เห็นสถานที่ นี่ครับเห็นไหมครับเดินออกมา3คนพี่น้องนะครับพระเอกก็คือคุณฉัตรชัยเปล่งพานิชคุณโรมหรือผู้หญิงอีกคนหนึ่ง เล่นเป็นน้องสาวกับน้องชาย ทำไมถึงต้องลุยอันตรายเดี๋ยวจะบอกให้ฟังนี่ครับเขามามุมนี้แทนนะครับแทนที่จะไปเป็น เขาเรียกอะไรสไลเดอร์ที่ลงมาจากที่สูงๆซึ่ง หลายคนเห็นจะจำได้ว่านี่คือสวนสยามแต่ว่าเรื่องนี้เขาหลบครับ <laughs> เอามาเล่นที่นี่แทน ผู้กำกับหนังอาจจะคิดว่าสไลเดอร์ที่เห็นบ่อยๆนั้นอยู่ในหนังช่วงปีเดียวกันเยอะแล้วนะครับก็เลยไม่ถ่าย มาถ่ายมุมนี้นะครับเพื่อที่จะให้ดูแปลก แต่ว่าคนที่รู้ว่านี่คือสวนสยามและพอรู้ว่าไม่ถ่ายสไลเดอร์ก็จะรู้สึกว่ามันแปลกๆนะครับที่ไม่มี ถ้ามีหนังเรื่องนี้เรื่องเดียวก็เท่ากับว่าถ่ายขาดไป แต่ถ้าดูหนังในรุ่นเดียวกันหลายเรื่องก็จะเห็นหลายครั้งแล้วนะครับก็เลยอาจจะคิดว่าไม่ถ่ายดีกว่านะครับแล้วก็จบ ฉัตรชัยนี่รักพี่รักน้องนะครับรักน้องตัวเองน้องสาวน้องชายแต่ว่าน้องตัวเองนั้น ถูกก่อกวนเรียกว่าถูกทำร้ายโดยพวกกลุ่ม ที่ ได้รับความเดือดร้อนคุณฉัตรชัยในเรื่องนี้เขาจะเป็นนิ้วตำรวจนะครับคอย ชี้ตัว คนร้ายนะครับคนร้ายก็เลยไปอาฆาต น้องชายเรียนที่เกษตรศาสตร์ครับ นี่ครับประตู2ที่ม.เกษตร เมื่อ 38-39 ปีที่แล้วนะครับ ปัจจุบันก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับ รถราก็มากกว่านี้ นี่จริงๆแล้วก็มากแล้วนะครับดูข้ามถนนยังข้ามยากเลยนะครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวจะมีฉากที่ให้เห็นว่าคุณฉัตรชัยนี่มาส่งน้อง แล้วก็นี่ฝ่ายผู้ร้ายนะครับ ก็รู้ว่า นี่คือน้องคุณฉัตรชัยก็เลยจับตัวเอาไป นะครับเพื่อที่จะแก้แค้น หนังถ่ายมอเกษตรอยู่2ฉากนะครับ สั้นๆถ่ายด้านนอกที่หน้ามอเกษตร นะครับขับรถมาส่งแล้วก็ไป แล้วก็ พอเห็น นี่ครับมอเกษตรสมัยก่อนมีรถสองแถวมาจอดเยอะนะครับปัจจุบันไม่มีข้างบนเป็น รถไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ นี่ครับ คุณโรม น้องชายคุณฉัตรชัยนั้นป้ายบอกว่าปี 2529 นะครับ เข้าประตู2ไปนะครับ แล้วก็จะถูกจับตัว ขึ้นรถไป ในมอเกษตรก็จะถ่ายอยู่ประมาณแค่นี้นะครับ หนังที่ถ่ายมอเกษตร เยอะที่สุดนะครับก็คือหนังเรื่อง แม่น้ำจระเข้นะครับ มีบางท่านถามว่าอยากเห็นมอเกษตรที่เยอะกว่านี้ จริงๆผมทำคลิปไปแล้วนะครับ เป็นคลิปหนังจีน แม่น้ำจระเข้ถ่ายมอเกษตรนะครับลองดูนะครับ ส่วนเรื่องนิสิตใหม่ที่บางคนบอกว่าถ่ายมอเกษตรนั้นไม่ใช่นะครับนิสิตใหม่นั้นถ่ายที่ ศิลปากรที่ทับแก้วนะครับ บางคนบอกว่าทำไมไม่ลงให้ดูถ้าลงหนังของไฟสตาร์นี่ต้องทำเป็นภาพนิ่งนะครับ ทำภาพเคลื่อนไหวอย่างนี้ไม่ได้ครับก็เลยพยายามที่จะเลี่ยงไม่ลงนะครับ ฉากนี้เล่าย้อนนะครับให้เห็นว่าน้องชายถูกจับไปเมื่อไหร่ ศูนย์การค้ามาบุญครองครับ TO ฟิล์มมันขาดกุดไปนะครับจริงๆ อาจจะเห็นก็เป็นโตคิวก็ได้นะครับที่มาบุญครอง คุณฉัตรชัยเดินกับนางเอกของเรื่องครับคุณนรีรัตน์มนต์สิริ วันนี้เสียงอาจจะแปลกๆ <laughs> คนเดิมครับแต่ว่า ใส่เสียงในตอนตีสี่ตีห้านี่เสียงจะเป็นอย่างนี้แหละครับ ก็ จะรีบใส่เสียงแล้วก็รีบไปธุระนะครับก็เลย เดี๋ยวจะไม่มีคลิปออกก็ มานั่งใส่เสียงตอนเช้าเสียงก็จะเพี้ยนๆหน่อยนะครับ นางเอกของเรื่องครับเป็นนางเอกนักบู๊ครับ นรีรัตน์บุญสิริ สองคนนี้เขาก็ไปเที่ยว จากกรุงเทพ <laughs> บางคนจะบอกว่าหนังมันโดดแรงเหมือนกันนะครับ จากกรุงเทพขับรถไปเที่ยวที่สถานตากอากาศบางปูที่สมุทรปราการนู้นเลยครับ ไปดูอะไรครับ ไปดูนกนางนวลนี่ครับนกนางนวล เดี๋ยวบางคนบอกว่าทำไมหนังเรื่องลุยอันตรายมันไม่อันตรายสักที ตอนที่ยิงกันหรือว่าตอนที่คิวบูนี่มันเป็น ในตึกนะครับในโกดังนะครับแล้วก็สถานที่ปิด ซึ่งดูไม่ออกนะครับว่าถ่ายทำกันที่ไหน แล้วของเราตอนนี้เรา มาทำคลิปแบบ หนังเรื่องนี้ถ่ายทำที่ไหนบ้างอยากให้เห็นสถานที่ในอดีต 38-39 ปีนะครับก็เลยตัดคลิปมาแบบนี้ มันก็เลยไม่เห็นฉากที่เป็นฉากคิวบูนะครับที่หลายคนอยากจะดู ก็ ต้องทำใจหน่อยนะครับบางคนเห็นโปสเตอร์หนังแปะโอ้โห คลิปนี้ต้องยิงกันมัน <laughs> ระเบิด เปิดมาเอ้าทำไมมันเป็นท่องที่ท่องเที่ยวนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ เรื่องยิงกันเรื่องคิวบูนี่เอาไว้อีกคลิปหนึ่งก็ได้นะครับ วันนี้มาดูนี่นกนางนวล จะมาฤดูไหนนะครับ ต้องจับฤดูให้ดีนะครับบางทีไปในช่วงที่ ไม่มีนกมานี่ก็ เงียบเหงานะครับเดินเหงาอยู่คนเดียว หลักๆของเรื่องลุยอันตรายก็คือฉัตรชัยนี่ภาษาตำรวจเขาเรียกว่าเป็นนิ้วตำรวจคอยชี้ ให้จับผู้ร้ายบางทีตำรวจก็ใช้เป็นสายสืบ ทั้งที่ตัวเองไม่เกี่ยวข้องนะครับแต่ว่ารับจ้างเป็นสายสืบ ทีนี้ก็เลยมีผลกระทบต่อน้องสาวและน้องชายที่พวกคนร้ายที่ถูกคุณฉัตรชัย ชี้ให้จับกลุ่ม มาทำร้ายพวกนี้แหละครับมาทำร้ายน้องคุณฉัตรชัย จากที่เป็นนิ้วก็เลยกลายเป็นคนที่ต้องลุยเองแหละครับสู้เองนะครับก็เลยเป็นที่มาของเรื่อง ลุยอันตราย ฉายปี 2530 นะครับ